สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในวันแถลงข่าวไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็ก สเปเชียลอีพี คนพี่มีอาการเจ็บขาถึงกับเดินกระเพก แล้วคนน้องคอยดูแลไม่ห่าง แทบจะประคองเดินเลยทีเดียว ช่วงสัมภาษณ์มีคนหวงกันด้วยนะ ถึงกับดุเบาๆเลยทีเดียว และที่ฮอปไม่ไหวคือเขาบอกรักกันด้วย ขิงกันสุดๆ ทั้งหอมแก้ม ทั้งใส่แหวนให้กัน เจอซีนนี้เข้าคนดูฟินไม่ไหวเลยจริงๆ มาชมความน่ารักนี้กันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมคันสอนครับ
สวัสดีครับ ผมเพนกวินครับ
ตอนนี้ให้สอน ยังสโลแกนเดิมไหมไม่ชอบเด็กหรือว่าเปลี่ยนไปแล้ว
ก็ ไม่ได้ชอบนะครับแต่ โคตรรักเลยครับ
อืม แล้วเด็กล่ะแล้วเด็กล่ะ
อืเด็กก็ชอบอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยิ่งชอบมากกว่า แล้วก็ รักมากขึ้นที่สำคัญ เรียนรู้แล้วก็เก่งมากขึ้นแล้วครับ
อืม
ใช่ไหม เสื้อ ฮะ เสื้อ
อ๋อ เมื่อกี้มันร้อนไงแล้ว
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ขอโทษมาก
ขอโทษได้ไหมล่ะ
เมียผมเนี่ย ผมก็ไม่ชอบให้ใครมามอง เข้าใจไหมขี้หึงอ่ะ ผมมาขี้หึง ไม่ได้เขียนเพลงเล่นๆรู้สึกงั้นจริงๆนี่เป็นมาแต่ก่อนกลับตัวด้วยซ้ำคือไม่ชอบให้ใครมามองคนที่ผมรัก เพราะเป็นของผมคนเดียวผมต้องมองคนเดียว
อย่าลืมติดแฮชแท็กงานของวันนี้ให้กับพี่สไปด้วยนะคะ นี่เอาละค่ะและนี่นะคะคือซีรีส์ของเรานะคะ กับงานแถลงข่าวนะคะ ตอนพิเศษของซีรีส์ค่ะนายเฮียบอกว่าไม่ชอบเด็กดิฉันขออนุญาตหลบนิดนึงเดี๋ยวจะโดนนะคะเดี๋ยวจะดิฉันจะเป็น ให้ดิฉันเป็นปะการังนะคะหรือว่าเป็นอะไรที่ดีใน background นี้เป็นหินโสโครกอะไรตรงนี้ก็ได้นะคะดิฉันเป็นได้นะคะตรงนี้เลยนะคะ
เพราะว่าในซีรีส์มันสวมแหวนที่นิ้วนางนะครับ
ฮะ เฮ้ย
ไม่เหมือน
เออว่าเห็นแล้ว
เพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
สุดท้ายอ่ะให้ฝากถึง ชาวบ้านอย่างเราที่เอาใจใส่เรื่องของคุณมาตลอด และก็ติดตามเชียร์คุณรักกันอยากให้บอกอะไรถึงพวกเขาสักเล็กน้อยค่ะ
ก็รักกันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเชียร์ก็ได้
ใช่ครับเราไม่จำเป็นต้องเชียร์นะครับ จริงๆไม่ต้องมา ยุ่งเรื่องของพวกเราก็ได้เราจะรักกันอยู่อย่างนี้แหละครับ
หลังจากนี้แม้เราจะไม่ได้เห็นพวกคุณแล้วพวกคุณก็ยังจะ
รักกันอยู่ครับ
ก็ยังรักกันอยู่ครับ
โอเคค่ะ
รักมากขึ้นเรื่อยๆด้วยฮะ
อ่ะ ทำน่ารักกันให้ดูหน่อย
ทำอะไรนะฮะ
น่ารักกันให้คนดูดูหน่อยว่าเชื่อใจว่ารักกันจริง
เชื่อใจว่ารักกันจริง
โอเคค่ะ
ประชาชนเขาเหรอ
ผมก็เป็นของผมแบบเนี้ยเหรอพี่หรือได้ผมเป็นของพี่อ่ะ
ไม่เป็นไร
เอ้ยเดี๋ยว
พี่มีคนของพี่แล้วพี่เป็นคนของคนอื่นอยู่แล้วพี่ไม่สามารถเป็นคนของใครได้ ฟ้องพี่โอ๊ตพี่ก็ไม่ได้นอกใจนี่ พี่ก็บอกแล้วว่าพี่มีคนของพี่แล้ว
เล็งเป้าหมาย ล็อกเป้า เตรียมตัว จูจ้ง